แช่แข็งยั่วๆจ้า เอาสีม่วงก่อน
วันนี้พากินปีโป้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนเอามาดูใกล้ๆสิ
เอาสีม่วง
แข็งจนจะเลิกแข็งแล้วนะคะ กว่าจะได้ถ่าย
แป๊บเดียว
บีบขึ้นมาสิ ดูดน้ำแล้วบีบขึ้นมาสิ
เอานี่ก่อน
ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง <laughs> บีบขึ้นมา บีบขึ้นมา บีบขึ้นมาโชว์ก่อนดี เอาเข้าปาก เอาเข้าปากเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะคายใส่ถ้วย ใครจะกินกับอาบีได้เนี่ย อาบีบขึ้นมาเยอะๆดิ บี <laughs> เดี๋ยวติดคอ กินดีๆ กินดีๆ เดี๋ยวติดคอนะ ลิ้นเหรอ อ่ะกินดีๆ กินดีๆ อร่อยไหมคะ ไม่เสียวฟันเหรอ เป็นรสชาติยังไง อันนี้รสชาติอะไร
หวานหวาน
สีม่วงรสอะไร สีม่วงรสอะไร
องุ่นค่ะ
องุ่น อร่อยไหม
อร่อย
ใกล้ละลายยัง
ดู
กว่าจะได้ถ่าย
สิคะมันเป็นน้ำเลย
อ่ะซดสิ ชิมอีกสีหนึ่งไหม
ค่ะ
ต่อไปชิมสีอะไรคะ
เริ่มเจ้าใจ
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไร
Orange
โอ้โห โอเคค่ะไป อ่ะ กิน
อุ้ย ตายแล้ว
น้ำหยดนะหยดใส่เสื้อผ้าอีก
เอานี่วางไว้นี่ก่อน ปกติน่าถ่ายเหมือนกันนานนะคะ
ได้กินเจชูไปด้วยใช่ไหม เสียงซดน้ำอ่ะ ไหนบีบขึ้นมา ซดน้ำโชว์อีก บีบขึ้นมา เยอะๆ ปีโป้ยั่วๆจ้า บีบขึ้นมาอีก
มันขาดแล้วค่ะ
ทำไมขาดอ่ะ เอาเข้าปาก
เอามา
หนึ่ง สอง สาม เออ เล่นเข้าไปเดี๋ยวติดคอนะจะขำให้ เดี๋ยวติดคอนะคอยดู ไปพอแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ คืนก่อนคืนก่อน
กดไลค์กดติดตาม
พูดดีๆลูก อาบีชอบติดเล่นน่ะ อ่ะ ฝากเพื่อนๆ
กดไลค์กดติดตาม
น้องอาบีที่ช่อง
RB Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย นาน หกเต็มเสื้อเลยนะคะ ไม่ไหวแล้วนะ ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามอาบีนะคะ
แต่ตอนนี้หนูเช็คก่อนค่ะ
เลอะเทอะมากเธอ
โอ๊ย